ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ channel ของบาวบาทอีกเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับก็มาพูดคุยกันนะครับ อ่าผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่มากด Subscribe ให้บาวบาทนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตาม ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับบาวบาทก็ดีใจแฮงๆนะครับ วันนี้ก็พานะครับ เดินชมอ่าสินค้าในร้านนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ อ่าการทำร้านโชห่วยนะครับ มี อ่าข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับผม อ่าเมื่อเช้านี้ครับก็มีพนักงานนะครับ มากินเหล้ากินเบียร์ที่หน้าร้านนะครับ อ่าได้ไปสองลังครึ่งนะครับ พอดีอั่นพนักงานเงินเดือนออกนะครับ อ่าน้ำแดงก็สิมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะครับ มีเพลงให้ลูกค้าฟังนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็สิมีพวกเบียร์ นะครับ นะครับ บางอย่างนะครับ เอ่อก็พยายามสั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับก็มาขายสินค้าขายดีเลยนะครับ อันนี้ครับ อ่า น้องๆอยู่หอพักเขาก็ซื้อไปใช้นะครับ อ่า นะครับ คือจั่งพวกถุงเท้าจั่งซี้นะครับ นี่ ถุงเท้าจั่งซี้ก็ขายดีนะครับ พวกแมสจั่งซี้นะครับ อ่า พวกแมสผมอะ น้องมันมารื้อ <laughs> ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะครับผม อา แมสจั่งซี้นะครับ พวก เอ่อ ยาเส้นจั่งซี้นะครับก็ขายดีนะครับ ไข่ไก่จั่งซี้นะครับผม อืม ครับ น้ำเนิ้มจั่งซี้ก็ขายดีนะครับ มื้อนี้อากาศดีนะครับบ่มีแดดเลยนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ คลองตำลุนะครับ ตรงข้าม เอ่อ ตรงข้ามนิคมอมตะชลบุรีนะครับ อ่า จะเป็นร้านแบบมินิมอลนะครับ ติดกับถนนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่มีคนนะครับ อ่าสิมียามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ หลายนะครับ ตอนนี้คนก็ไปทำงานนะครับ พนักงานก็เฮ็ดงานกันนะครับ ก็ ครับ มาบ้านก็ เอ่อ อ่า นอนรอลูกค้าในนี้แหละครับ ในห้องนี้ครับ ก็สั่งของออนไลน์แหน่ สั่งของทาง Lazada แหน่นะครับผม ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาแบบนี้ครับ ก็เป็น เอ่อ ลุงอยู่หลังบ้านนะครับ แกก็แวะมาซื้อคงซื้อของทุกมื้อนะครับอ่า
กล้องบานเลยว่า
นี่นะครับ
กล้องสี่ห้าตัวดูอ่ะข้างหลังอ่ะ
ผมก็ ไหน
กล้องสี่ห้าตัวข้างหลังอ่ะ
หลังไหน
นี่ไง เนี่ยบอกกล้องเนี่ยดูเนี่ยสี่ห้าตัว
อ๋อ <laughs> เอาซะผมงงเลยกล้องในโทรศัพท์นี่เหรอ อา <laughs> ตาอ่อนนี่ครับ ลูกค้าก็เป็นกันเองแบบนี้นะครับ นะครับ
ร้อยสี่สิบ
แก มีอยู่ข้างใน นะครับ แกก็มาซื้อเรานะครับ
เนี่ย เราได้
นั่นนี่ครับเนี่ย ลูกค้าประจำเลยนะครับ เหล้าสี่สิบใหญ่นะครับ <laughs> ผมขายร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ แบบนี้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามากดติดตามบาวบาทนะครับ บาวบาทก็ คงสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากๆครับ